สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดมิดนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็จะมีเลขสองนะครับเข้าหลักสิบ หวยออกสาม สองสี่สองหก ใบนี้งวดก่อนผมก็ลงให้ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด แนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบสี่ตัว ใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ พิจารณาก่อนนำไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนสองสูตรมัดรวม จัดทำข้อมูลนี้โดยแอดนิติจัดไปนะครับสองสูตรอยู่ด้านบนทุกท่าน ทางซ้ายได้ศูนย์สี่เก้า ทางขวามือได้เก้าหนึ่งห้า หกสี่เจ็ด ได้แนวทางเด่น ตัวชนสนบนสองตัวก็คือสี่กับเก้าทุกท่านสี่กับเก้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างสองสูตรนะครับมัดรวม สองสูตรก็อยู่ด้านบนนะครับได้เจ็ดแปดเก้า สองสามหกกับสองสามห้า เจ็ดแปดเก้า ได้สิบล่างตัวชนเด่นนะครับ ห้าตัวด้วยกันก็จะมีสองสามเจ็ดแปดเก้าทุกท่าน สองสามเจ็ดแปดเก้า ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นสิบบนของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชคงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สูตรหลักสิบของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีเลขสอง มีเลขสามหลุดไปหลักร้อยนะครับ หวยออกสามสองสี่ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ วันที่หนึ่งเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางเด่นสิบบนของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชค งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนคู่คี่ของอาจารย์คูเมือง งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขคู่ทุกท่านหลักสิบก็คือเลขสอง กลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดก่อนหน้าหลุดไปนะครับ งวดใหม่ทุกท่านอาจารย์ให้มาแล้วนะครับใครรอใครตามสูตรนี้อยู่ สิบบนงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของอาจารย์คูเมือง ขอให้ ทุกคนจงโชคดีนะครับงวดใหม่ คำนวณได้เลขคู่ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวรูปแบบนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับหก ก็จะมีเลขหกนะครับที่เข้าหลักหน่วยหวยออกสองหก สำหรับงวดใหม่นะครับหนึ่งสิงหาคม เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สี่กับเจ็ดนะครับสี่กับเจ็ด เด่นล่างเลขเด่นสองตัวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักหน่วยล่างเลขเด่นแบบห้าตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ก็มีเลขหกนะครับเข้าหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มล่างนะครับของแอดโจทุกท่าน แอดโจทำได้ก็ตามที่เห็นนะครับโดยรวมก็ ประมาณยี่สิบชุดครับใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับ แนวทางของอาจารย์งวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเลขกำลังวันทุกท่าน สูตรคำนวณของแอดทะเลใจ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของแอดทะเลใจมีสี่สองทุกท่าน ไปด้านบนนะครับเข้าตัวกลับหวยออกสามสองสี่สองหก แนวทางงวดใหม่ไปฝั่งทางขวามือเด่นกำลังวันศุกร์ สูตรคำนวณตัววินของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จับชุดสองตัวก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน ตามนี้นะครับเด่นกำลังวันศุกร์ มาพร้อมกับชุดสองตัวของแอดทะเลใจ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มของแอดยายผา ใครรอใครตามมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลาง แนวทางของอาจารย์เข้าสองชุดนะครับ มีสองสี่กับสองหก งวดก่อนหน้าก็เข้าสองชุดนะครับมีสี่หกกับหนึ่งเก้า งวดที่ออกสองสี่หกเก้าหนึ่ง ทางเดินเลขของอาจารย์แปดงวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ จัดไปทุกท่านคู่ท้ายบนล่างชุดเต็ม งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับวันศุกร์ แนวทางของแอดยายผา ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านบนของอเต๋านะครับ อเต๋าให้มาเร็วทุกท่านของแท้แน่นอนนะครับตัวเด่นคำนวณได้สามตัวเดียว สองตัวก็จะมีสามหนึ่ง สามห้า สามเก้า เด่นสุดก็เห็นจะเป็นสามหนึ่ง รองลงมาก็คือสามห้ามีชุดกันด้วยหนึ่งเก้า สามตัวให้มาเป็นแนวทางสี่ชุด มีห้าสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง สองสามหนึ่งแล้วก็หกสามหนึ่ง ก็จะมีชุดที่ติดดาวมาให้สามชุดนะครับ ห้าสามหนึ่ง สองสามหนึ่งแล้วก็หกสามหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางของสัญญานะครับ แนวทางของอาจารย์งวดก่อนนี่มาสองชุดทุกท่าน มีสี่สองกับหกสอง งวดก่อนหน้านั้นมีสี่หกนะครับ ใครถามหางวดใหม่ มาแล้วนะครับใบด้านบนฝั่งทางซ้ายหนึ่งสิงหาคมหกแปด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แปดสามหนึ่งเก้า ตรงนี้นะครับแปดสามหนึ่งเก้าเจ้าของข้อมูลบอกว่าชอบเก้ากับแปดนะครับ ชุดสองตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นอยู่ด้านล่าง ก็จะมีหกแปดห้าสามเจ็ดหนึ่งเก้าหก สองแปดเก้าสามหนึ่งสองแปดเก้า แปดสามสี่สามสามหนึ่งแล้วก็เก้าห้าถูกท่าน จัดไปครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสารพักใจ งวดที่ผ่านมาเลขในตารางของอาจารย์มีสามมีสี่แล้วก็มีหกนะครับ สามไปร้อย สี่ไปเข้าหลักหน่วยบนนะครับส่วนหกลงไปด้านล่างเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ก็คือใบด้านบนถูกทัน ตามนี้นะครับ สูตรฝั่งทางซ้ายของอาจารย์ด้านบนได้สาม สี่ข้างล่างได้ห้า หกแล้วก็มีชุดเบิ้ล สำหรับเลขในตารางของอาจารย์นะครับ แถวบนได้หนึ่ง สาม ตรงกลางได้ศูนย์ เก้า สี่นะครับ ข้างล่างได้หก ห้า ก็จะมีหนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า สี่แล้วก็หก ห้า แนวทางศาลาพักใจงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์เก้านะครับ มาสองคู่ในแถวเดียวกัน งวดที่ผ่านมาสูตรหนึ่งสูตรสองผ่านนะครับ สูตรสามหลุด สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่านแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมนะครับ ลงสูตรคำนวณเลขดับให้ด้วยเลยนะครับ ใบนี้ดับคู่ตรงล่างสิบชุดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่าน ต่อมาก็ดับคู่ตรงบนสิบชุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ